เคยสงสัยไหม หากพบการทุจริตของเจ้าหน้าที่ สามารถร้องเรียนที่ใดได้บ้าง 1. ร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวน 2. กล่าวหาร้องเรียนเป็นหนังสือราชการ 3. ร้องเรียนเป็นหนังสือร้องเรียน 4. ร้องเรียนด้วยวาจาต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ ณ ที่ทำการของสำนักงาน ปปช.ทั่วประเทศ 5. ร้องเรียนผ่านทางเว็บไซต์ www.nacc.go.th 6. การชี้ช่องแจ้งเบาะแสผ่านทางเครือข่ายเฝ้าระวังการทุจริต 7. ร้องเรียนผ่านกล่องรับเรื่องร้องเรียน 8. ร้องเรียนผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียของสำนักงาน ปปช.
แล้วสำนักงาน ปปช. คืออะไร สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือที่เรียกโดยย่อว่า ปปช. เป็นหนึ่งในหน่วยงานอิสระตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย โดยหน้าที่ของ ปปช. นั้น จะมีหน้าที่ในการป้องกัน ปราบปราม และตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชันในภาครัฐ ซึ่งประชาชนอย่างเราก็สามารถเป็นหนึ่งในการช่วยสังเกต และแจ้งเบาะแสการทุจริตของภาครัฐ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนและสังคมไทย
การป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบในวงราชการของประเทศไทย มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยจนถึงยุคปัจจุบัน โดยจุดเริ่มต้นของยุคปัจจุบันได้เริ่มจากมีการตรากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและปราบปรามการทุจริต แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์เรียกร้องประชาธิปไตยครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ ในวันที่ 14 ตุลาคม พ.ศ. 2516 ทำให้สำนักงานคณะกรรมการตรวจและติดตามผลการปฏิบัติราชการหรือ กตป.ถูกยุบไป และจัดตั้งคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบในวงราชการ หรือสำนักงานปปป.ขึ้น ในปี พ.ศ. 2518 ต่อมา พ.ศ. 2542 สำนักงานปปป.ได้ถูกยุบไป และได้มีการจัดตั้งสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือสำนักงานปปช.ขึ้น ให้มีอำนาจหน้าที่กำกับดูแลคุณธรรมและจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ขั้นตอนและระยะเวลาดำเนินการตรวจสอบรับคำกล่าวหา ตามระเบียบคณะกรรมการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ 1. คณะกรรมการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติมีช่องทางการร้องเรียนผ่านทางไปรษณีย์ การร้องเรียนด้วยตนเอง หรือการร้องเรียนผ่านเว็บ nacc.go.th หรือสายด่วน call center 1205 2. เมื่อจัดทำรายงานการแสวงหาข้อเท็จจริงและรวบรวมพยานหลักฐานเสร็จสิ้นแล้วเสนอเรื่องให้คณะอนุกรรมการการกลั่นกรองพิจารณาแสวงหาข้อเท็จจริงและจัดทำบัญชีเสนอเรื่องให้คณะกรรมการปปช.พิจารณาเพื่อมีมติ 3. กรณีคณะกรรมการปปช.มีมติไม่รับไว้ดำเนินคดีสำนักงานการไต่สวนหรือสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดจัดทำหนังสือแจ้งผลพิจารณาของคณะกรรมการปปช.ให้แก่ผู้ร้องเรียนทราบ 4. คณะกรรมการปปช.มีมติรับไว้ดำเนินการการไต่สวนข้อเท็จจริง พนักงานการไต่สวนรับผิด ชอบดำเนินคดีต่อไป 5. เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จ เสนอสำนวนการไต่สวนข้อเท็จจริงต่อคณะกรรมการปปช.เพื่อพิจารณา 6. กรณีคณะกรรมการปปช.มีมติให้ข้อกล่าวหาตกไปพนักงานการไต่สวนผู้รับผิดชอบจัดทำหนังสือแจ้งผลการดำเนินการของคณะกรรมการปปช.ให้ผู้ร้องเรียนและผู้กล่าวหาทราบ ขั้นตอนการไต่สวนและการไต่สวนเบื้องต้น 1. เมื่อคณะกรรมการปปช.มีมติการไต่สวนข้อเท็จจริง คณะกรรมการปปช.จะประชุมครั้งแรก เพื่อกำหนดแนวทางการไต่สวน 2. หลังจากประชุมข้อเท็จจริง ที่ได้จากการไต่สวนและพิจารณารวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานเสร็จสิ้นแล้ว หากมีมูลความผิดเพียงพอแจ้งข้อกล่าวหา คณะกรรมการปปช.หรือคณะกรรมการการไต่สวนจะทำหน้าที่ดังต่อไปนี้ 1. แจ้งข้อกล่าวหาและแจ้งสิทธิคัดค้าน 2. รับฟังและให้โอกาสผู้ถูกกล่าวหาในการชี้แจงและแก้ข้อกล่าวหา 3. สรุปและจัดทำรายงานหรือสำนวนการไต่สวนเสนอองค์กรคณะ
โดยตัวอย่างต่อไปนี้จะเป็นข่าวเกี่ยวกับการทำงานของสำนักงาน ปปช.
เมื่อวันที่ 2 กันยายน พ.ศ. 2568 พลตำรวจตรีวิทยา ศรีประเสริฐภาพ ผบก.ป. สั่งการให้พลตำรวจเอกมนูญ แก้วก่ำ พร้อมเจ้าหน้าที่ ปปช. ร่วมจับกุมร้อยโทจินวัฒน์ ตามหมายจับศาลทหารกรุงเทพ ในข้อหาเจ้าพนักงานของรัฐ ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ สืบเนื่องจากขณะปฏิบัติหน้าที่เป็นนายแพทย์โรงพยาบาลสนาม ในภารกิจไทยเซาท์ซูดาน ผู้ต้องหาหลอกให้ผู้บังคับบัญชาและกำลังพลฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ โดยอ้างว่าเป็นคำสั่งทางการ เพื่อเบิกเงินค่าวัคซีนจำนวน 5,800 ดอลลาร์สหรัฐ แต่ภายหลังตรวจพบว่าสารที่ฉีดไม่ใช่วัคซีนจริง และมีต้นทุนถูกกว่า คณะกรรมการ ปปช. จึงชี้มูลความผิด และขอศาลออกหมายจับ ก่อนติดตามจับกุมได้ดังกล่าว โดยร้อยโทจินวัฒน์ให้การปฏิเสธ และถูกส่งตัวให้อัยการศาลทหารดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ในกรณีข่าวดังกล่าว ปปช.มีความสำคัญในฐานะหน่วยงานหลักที่ทำหน้าที่ตรวจสอบพฤติการณ์ของเจ้าหน้าที่รัฐที่อาจเกี่ยวข้องกับการทุจริตในกระบวนการจัดซื้อยา ซึ่งเป็นเรื่องที่กระทบต่อประโยชน์สาธารณะและงบประมาณของประเทศอย่างร้ายแรง การที่ ปปช.เข้าดำเนินการตรวจสอบจึงมีความหมายว่าได้มีการนำกลไกของรัฐที่มีความเป็นอิสระและโปร่งใสเข้ามามีส่วนร่วม เพื่อให้การสืบสวนสอบสวนเป็นไปอย่างยุติธรรมและเป็นกลาง ทั้งยังช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชนว่ากระบวนการตรวจสอบของภาครัฐยังคงมีประสิทธิภาพ และสามารถนำผู้กระทำความผิดมาลงโทษได้ตามกฎหมาย
ถ้าเราไม่ช่วยกันป้องกันการทุจริตสังคมไทยจะเป็นอย่างไร 1. อาจจะเกิดความไม่เท่าเทียมและเกิดความเหลื่อมล้ำในสังคม 2. ประชาชนได้รับผลประโยชน์ที่ไม่เต็มที่หรือเสียผลประโยชน์ 3. เกิดค่านิยมในสังคมที่ผิด ขาดคุณธรรม จริยธรรม และนำไปสู่การทุจริต 4. สังคมเกิดความไม่ยุติธรรม 5. ประชาชนได้รับผลกระทบด้านเศรษฐกิจ ด้านการศึกษา ด้านสาธารณสุข ดังนั้นหากพบเห็นก็ควรช่วยกันแจ้งเข้ามาที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินั่นเองค่ะ